พาชม Everest Sport นะคะ สีดำแต่งหล่อรอบคันเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับชุด Victor นะคะทำเป็นสีดำเงาบอกเลยว่าหล่อมากๆเลยในส่วนของตัวแม็กนะคะ ก็เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ จัดเป็นยางแอมไปเลยค่ะ กันชนท้ายก็จัดเป็นของชุด Victor ให้เรียบร้อยเลยค่ะ รุ่นสปอร์ตราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดพัน บาทค่ะ คันนี้เพิ่มแพ็กเกจเสริมนะคะ เพิ่มเงินเพียง ห้าหมื่นแปดพัน บาทนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะพบขวัญใจฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้ขวัญก็อยู่กับ Everest Sport นั่นเองนะคะบวกแพ็คมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ออปชั่นเสริมจุกๆกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ออปชั่นรถหรือว่าจะเป็นชุดแต่งนะบอกเลยว่าจัดแน่นกันเลยทีเดียวนะคะ มาชมตั้งแต่ชิ้นแรกกันก่อนเลยค่ะ มาดูจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าของ Victor เขามีขนาดใหญ่แบบนี้เลยดีไซน์ของเขาสวยงามออกแบบมาไม่เหมือนใครเลยค่ะ เป็นตะแกรงรังผึ้งมีขนาดใหญ่ช่วยระบายความร้อนได้ดีนั่นเองนะคะ ในส่วนของไฟ แอล อี ดี นะคะ สามจุดแสงสีขาวดูหล่อโดดเด่นแบบนี้เลย ไม่ได้มีเพียงแค่ไฟ แอล อี ดี ทางด้านบนนะคะ ทางด้านข้างก็จัดมาให้พร้อมเลยในส่วนของไฟ แอล อี ดี นะคะ จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมสวยงามมากๆเลยนะคะ ในส่วนของไฟ แอล อี ดี ตัวของกระจังหน้าของ Victor นั่นเองค่ะ ไฟหน้านะคะ ฝันก็ครอบไฟหน้าให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาพร้อมกับระบบเปิดไฟสูงอัตโนมัติให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะมีเฉพาะในตัวที่ซื้อแพ็กเกจเพิ่มเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับระบบเตือนกันชนด้านหน้า พร้อมช่วยตรวจจับคนเดินถนนให้พร้อมเลยบอกเลยว่าออปชันเนี่ยจัดเต็มเลยนะคะ แล้วก็ถัดลงมาด้านล่างนะคะ เป็นชุดกันชนหน้าของ Victor ค่ะทำเป็นสีดำเงาเหมือนกับตัวรถบอกเลยว่าหล่อโดดเด่นมากๆเลยเซ็นเซอร์เนี่ยยังใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นการครอบทับเข้าไปในส่วนของตัวโซนหน้ารถนะคะ ไม่มีการเจาะหรือว่าทำลายตัวรถแต่อย่างใดเลยเป็นการใช้กาว สาม เอ็ม พร้อมซีลซิลิโคนให้เรียบร้อยเลยกันน้ำเข้าไปนั่นเองนะคะอ่ะเรามาชมในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ คิ้วล้อค่ะจับเซตมาคู่กับชุดกันชนหน้าของตัว Victor อยู่แล้วนะคะ มีขนาด สี่ นิ้วนะคะ พร้อมกับทำสีเป็นสีดำเงาให้เหมือนกับตัวรถนั่นเองนะคะทำการยกให้ สอง นิ้วนะคะ ยกหน้า สอง หลัง สอง แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของปีกนกให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ปีกนกก็จัดเป็นปีกนกของ Profender ให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับโช้คของ Profender นะคะ สองจุดศูนย์ monotube ให้หน้าหลังมาพร้อมกับกระบอก sub tank ค่ะ สามารถปรับความนุ่มนวลได้ถึง แปด ระดับกันเลยทีเดียวค่ะ เรามาชมความหล่อของแม็กกับยางกันบ้างนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ จัดเป็นยางแอมเลยนะคะ ดอกยางใหญ่ๆหนาๆแบบนี้เลยซีรีส์ยางนะคะ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า นะคะ จับคู่มากับแม็กของโมฮอคขอบ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ ตัวนี้ออฟเซตลบสิบแปดนะคะ ก็ไม่ลึกแล้วก็ไม่ล้นจนเกินไปนะคะ ก็ลายแม็กจะเป็นลายตัว Y ค่ะ สีดำเงาเหมือนกับตัวรถเลยค่ะ ในส่วนของลายแม็กกับลายยางก็มีให้เลือกกันแบบมากมายเลยทีเดียวนะคะ สนใจแบบไหนก็ทักทายเข้ามาได้เลยค่ะ Signature ของเราอีกหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเลย ถ้าเป็นสปอร์ตตัวเดิมๆเนี่ยที่ไม่ได้ซื้อแพ็กเกจเสริมเนี่ยจะไม่มีในเรื่องของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ คันนี้ก็จัดไปเลยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมกับ blind spot ให้เรียบร้อยเลยค่ะ เวลามีรถมอเตอร์ไซค์มาใกล้ตัวรถเราก็จะแสดงเป็นแสงสีส้มทางหน้ากระจกแบบนี้เลยค่ะ กระจกของเรานะคะมีขนาดใหญ่เลยค่ะ มาพร้อมระบบป้องกันการชนให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้เวลามีมอเตอร์ไซค์มาชนไม่ต้องกลัวว่ากระจกของเราจะหักนะคะ เพราะว่าของเขาจะมีเฟืองอยู่ทางด้านนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเบ้ารองมือจับกันบ้างนะคะ ขวัญก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วค่ะทำเป็นสีดำเงาเช่นกันนะคะกันเล็บกันรอยให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ signature นะคะ บันไดข้างค่ะ บันไดข้างหายไปไหนนะะลูกค้าจะสงสัยว่าบันไดข้างหายไปไหนตัวนี้จัดไปเลยค่ะ เป็นบันไดข้างไฟฟ้านะคะ เงินเหลือๆก็จัดไปเลยบันไดข้างของ Hummer ค่ะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะ เวลาเปิดประตูค่ะ เวลาปิดก็จะเก็บให้เรียบร้อยดูสวยงามโฉบเฉี่ยวมากๆเลยค่ะในส่วนของบันไดข้างนะคะ เรามาดูในโซนด้านท้ายกันบ้างนะคะครอบฝาถังน้ำมันขวัญจัดการให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไฟของเขาสวยงามมากๆเลยนะ แล้วก็มาพร้อมกับคาดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ฝาท้ายก็เป็นแบบฝาท้าย hands-free นั่นเองนะคะ ชุดกันชนท้ายนะคะ จัดเป็นของ Victor นั่นเองนะคะทำการครอบทับเข้าไป ก็ทำให้รถเนี่ยดูมีขนาดใหญ่มีมิติมากขึ้นเนาะ แล้วก็สวยงามมากๆเลยมาพร้อมกับท่อคู่ตัวนี้จะเป็นท่อหลอกนะคะ ใช้งานไม่ได้จริงแต่ว่าติดตั้งมาเพื่อความสวยงามนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูท่อจริงกันอ่านี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจัดเป็นท่อของ เอช เค เอส นั่นเองนะคะ จะเป็นปลายคู่คาร์บอนตัวนี้ใช้งานได้จริงสวยงามมากๆเลยเสียงนี่นุ่มเพราะมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปชมภายในห้องโดยสารกันบ้างนะว่าจะหรูหราสปอร์ตสมฐานะขนาดไหนนะคะ นี่แหละค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นั่นเองนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า แรงบิดกันเลยทีเดียวนะคะ ภายในห้องโดยสารเนี่ยคุมโทนเป็นสีดำค่ะ แล้วก็ในส่วนของหัวเก๋งเนี่ยจะเป็นสีแบบ สีครีมค่ะ ตัดกับสีดำสวยงามมากๆเลย เราไปชมในส่วนของหน้าจอกันบ้างนะคะ หน้าจอ Sync โฟร์ เอ เนี่ยให้มาขนาด สิบสอง นิ้วเลย ปกตินะคะ ตัวเดิมๆที่เป็นสปอร์ต ถ้าไม่ได้ซื้อแพ็กเกจเสริมเนี่ยหน้าจอจะอยู่ที่ สิบ นิ้วนะคะ คันนี้เพิ่ม ห้าหมื่นแปดพัน ห้าหมื่นแปดพัน บอกเลยว่าโหจัดเต็มทุกระบบเลยนะ มาถึง สิบสอง นิ้วเลย ถัดลงมาด้านล่างนะคะ จะเป็นแท่นชาร์จไร้สายนั่นเองนะ สำหรับโทรศัพท์พี่ๆที่รองรับสามารถวางลงไปได้เลย ถ้าเกิดว่ารุ่นไหนไม่รองรับก็จะมีช่องเสียบสาย ยู เอส บี ให้เรียบร้อยเลยมาพร้อมกับเกียร์ หก สปีดอัตโนมัตินั่นเองนะคะ เบรกมือไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยไฟฟ้าแบบมัลติฟังก์ชันนั่นเองค่ะ มาพร้อมระบบควบคุมความเร็วนะคะ แบบรักษา ระยะห่างพร้อม Stop and Go นั่นเองนะคะ แล้วก็ระบบช่วยหักพวงมาลัยแล้วยังมีอีกมากมายนะคะ ขวัญยังพูดไม่จบเดี๋ยวเวลาลูกค้ามารับรถเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ทีมงานเนี่ยสอนการใช้งานแบบละเอียดเลยมาพร้อมกับตุ่ม push start ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ แล้วก็เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวเบาะเนี่ยจะเป็นสีดำค่ะเดินได้เป็นสี เทานั่นเองนะคะ แล้วก็ปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยสามารถปรับได้ถึง แปด ทิศทางกันเลยทีเดียวค่ะ เป็นยังไงบ้างคะบอกแล้วว่ารถฟอร์ดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของออปชันหรือว่าชุดแต่งเนี่ยจัดเต็มระบบกันแน่นอนสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะที่สนใจนะคะก็โทรมาหาขวัญได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เจ็ด เก้า ห้า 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 ศูนย์ หนึ่งนั่นเองนะคะ ขวัญใจฟอร์ดพระนครค่ะ แล้วก็ฝากช่อง YouTube นะคะ ฟอร์ด Channel by ขวัญนั่นเองนะคะสำหรับนี้ขวัญต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะ